In the bed you sound so musical. In the club you scream. God like gaze, you're so beautiful, but you're not for me. I can't sleep lately. I'm just trying to find peace. Classic melody.
เรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ Moo Deng ปฏิเสธไม่ได้นะครับ วันนี้นี่คือกระแสที่รุนแรงที่สุดในโลกออนไลน์ จาก local celebrity ฮะในสวนสัตว์เขาเขียวปัจจุบัน น้องได้กลายเป็น global icon ไปเรียบร้อยแล้ว global นะครับ ยิ่งใหญ่และน่าภูมิใจมาก ๆ คนจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกต้องเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาดูน้อง Moo Deng ครับ global icon ครับ Moo Deng เนี่ยเป็นฮิปโปโปเทมัสนะฮะสายพันธุ์เล็ก แน่นอนว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่าในทั่วโลกเนี่ยทั้งโลกนะฮะมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าตัวเท่านั้นเอง หมายความว่าอะไร หมายความว่าน้องใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว และราคาซื้อขายของน้องตัวเนี้ยสำหรับสวนสัตว์ไปสวนสัตว์หรือรัฐบาลมารัฐบาลนะครับ คือประมาณ 300,000 ถึง 600,000 บาทต่อหนึ่งตัวนะผู้ชม นอกจากหายากแล้วราคายังสูงอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับน้อง Moo Deng กัน เผื่อว่าทุกท่านมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับชาวต่างชาติ เผื่อมีคนมาถามว่า Moo Deng คือใคร Moo Deng คืออะไร เราเป็นคนไทยเราควรต้องรู้นะฮะจะได้ตอบเขาได้ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่างน้อยๆหยิบปากกาหยิบกระดาษขึ้นมานิดนึง แล้วฝึกพูดไปกับผมไปครับ ความร้อนแรงความน่ารักของ Moo Deng คืออะไรครับอ่ะคือผมขึ้นรูปให้ดูก่อนนะนี่ฮะมีชาวต่างชาติไปสวนสัตว์เขาเขียวเพื่อไปถ่ายรูปเยอะมาก ดูรูปครับ มีการต่อคิวน้อง น้องเล่นกับแม่ของน้อง น้องมีความน่ารัก ปรากฏการณ์ Moo Deng ฮะโด่งดังขึ้นได้เพราะแพลตฟอร์มอย่าง TikTok นี่คือ the power of social media ทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่มี TikTok ถ้าคนเขาไม่ถ่ายรูปน้องลง ไม่ไวรัลอย่างเช่นทุกวันนี้ฮะ และธรรมชาติของ hippo ครับทุกท่านทราบไหมครับว่า hippo เนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในเขตป่าร้อนชื้นในทวีปแอฟริกานะครับ ชอบแช่ตัวอยู่ในหนองน้ำเพราะผิวของเขาเนี่ย sensitive มากๆกับแสงแดดเพราะฉะนั้นเขาจะให้เวลาอยู่ในน้ำเนี่ยประมาณ 50-60%แล้วก็ขึ้นมานอนแผ่อยู่บนบกนะครับ เป็นสัตว์น่ารักที่กินพืชเป็นหลัก ชอบกินพวกใบไม้ ชอบกินพวกผลไม้ ชอบกินพวกหญ้าเหล่านี้นะฮะ ปัจจุบันมีใครทราบบ้างว่าในเมืองไทยเรามี hippo กี่ตัว วันนี้ทุกท่านไม่ต้องเครียดนะครับ เรามาเรียนรู้กันสบายๆ ผมจะพูดภาษาอังกฤษสักประมาณ 6 ประโยคที่สำคัญเกี่ยวกับหมูเด้งจำให้ได้ 3-4 ประโยคก็ดีแล้วนะฮะ พยายามพูดตามผมนะครับ พูดตามผมเยอะๆบ่อยๆ จะได้จำได้ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยประโยคแรกนะครับ Moo Deng is a soft power of Thailand. She is an influential figure in the zoo. Soft power คืออะไร Soft power คือมีพลังที่ดีๆนะฮะ ซึ่งทำให้คนทั่วโลกเนี่ยสนใจ Soft power ไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกง ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนหรือวงดนตรีนะครับ สัตว์ก็เป็น soft power ได้ Influential figure หมายถึงมีอิทธิพล influential มาจากคำว่า influence คืออิทธิพลนะฮะ ทวนอีกรอบครับ พูดตามผมนะ Moo Deng is a soft power of Thailand. She is an influential figure in the zoo. ไม่ยากใช่ไหมฮะ อีกรอบนะ So who is Moo Deng? Moo Deng is a soft power of Thailand. She is an influential figure in the zoo. So what is Moo Deng? ตอบอย่างนี้นะครับ Moo Deng is a baby pygmy hippopotamus who is only 3 months old. ง่ายไหมครับ Pygmy เป็นชื่อสายพันธุ์ของน้อง คือสายพันธุ์เล็กนะฮะ ผมใช้คำว่า baby เพราะน้องเพิ่งอายุแค่ 3 เดือนเองครับ Moo Deng is a baby pygmy hippopotamus who is only 3 months old. ประโยคนี้ไม่ยากนะครับ ฝึกพูดดู ฝึกพูดดู เพราะนี่คือสิ่งที่เราสามารถใช้ตอบคนต่างชาติได้ โอเคไหมฮะ ประโยคต่อไปไหมครับไปประโยคที่ 3 ที่อยากให้เรียนรู้นะครับ ก็คือ Moo Deng is actually the talk of the town. She helped boost the tourism of Thailand. นี่คือประโยคที่ดีมาก ๆ นะครับ บ่งบอกว่าหมูเด้งเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็น topic ที่คนพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย Talk of the town และเธอช่วยในแง่ของเศรษฐกิจอย่างยิ่งนะฮะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว โอ้โห ประโยคนี้สำคัญมาก อีกรอบครับ Moo Deng is actually the talk of the town. She helped boost tourism in Thailand. นี่เป็นประโยคที่ดีมาก ๆ เอาไว้ใช้บอกชาวต่างชาตินะครับถึงสิ่งที่หมูเด้งทำให้ประเทศทุกวันนี้ Boost tourism of Thailand หมายความว่าอะไรหมายความว่าในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของรายได้เนี่ยน้องเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้คนมาเที่ยวเมืองไทยหรือมาเที่ยวสวนสัตว์ณเวลานี้ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยคที่เอาไว้ใช้พูดถึงโปรโมทน้องได้ดีมากๆนะครับ ถึงสิ่งที่น้องทำถึง Impact ที่น้องมีต่อประเทศ อีกรอบนะครับ Moo Deng right now is the talk of the town. Everybody love her. อันนี้เติมนะฮะ She helped boost the tourism industry of Thailand. Moo Deng is the talk of the town. She helped boost the tourism of Thailand and the zoo. ลองพูดหน้ากระจกดูครับ นี่เป็นประโยคที่ไม่ยากเลยจริงๆ พูดสัก10รอบนะครับ จะได้จำได้ให้มันซึมเข้าไปฮะ ประโยคที่4เนี่ยผมอยากจะกล่าวถึงความภูมิใจที่คนไทยควรจะมีต่อน้อง Moo Deng นะครับ ผมจะพูดประมาณนี้นะครับว่า I am very proud of Moo Deng. She transformed from a local celebrity at the zoo to become a global icon today. นี่คือประโยคที่ดีนะฮะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจและความภูมิใจที่เรามีต่อน้องนะครับ I'm very proud of Moo Deng. I am very proud of Moo Deng. I am very proud of Moo Deng. She is a local celebrity but now becomes a global icon. Everyone love her. นี่คือประโยคที่ไม่ยากเลยนะครับ ลองฝึกซ้อมกันดูเกี่ยวกับน้อง Moo Deng ทีนี้เนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเปลี่ยนชีวิตเราได้ คลิปสั้นๆ เกี่ยวกับน้องบน TikTok ทำให้ go viral worldwide นะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจของสวนสัตว์เขาเขียวดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งคนมา 200-300% มากขึ้นกว่าตอนปกติซะอีก และส่งผลให้ชุมชนรอบๆข้างมีรายได้มากขึ้นด้วยนะครับ ช่วยเอาเงินเข้าประเทศดีมากๆ และสวนสัตว์จะได้เจริญขึ้นด้วยนะฮะ สุดท้ายนี้ตัวผมเองอยากจะขอพูดอะไรสักหน่อยเพื่อเชิญชวนชาวต่างชาตินะครับ ให้มาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นและให้มาดูน้อง Moo Deng มากขึ้น ลองฟังกันดูครับท่านผู้ชม I believe Moo Deng is an endangered species of pygmy hippopotamus, so we must preserve and care for her. She is so cute that when you see her, she will bring a smile to your face. So please come visit Khao Kheow Zoo and support Moo Deng, okay? Thank you guys. และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ไปดูน้องกันได้เยอะและ support น้อง วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับ Moo Deng สวัสดีครับ
What's it feel like never having a real life? I don't know how you deal. I can't imagine your pain. I'm just minding my business, but you're so in your feels. There's something wrong with your brain. 'Cause every time you talk, it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah.